กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ อยากรู้แล้ว
อยากรู้อยากรู้
อา อยากรู้ว่าจะ
ค่ะ
เผื่อเคยทำพลาดมาก่อน
ต้องแต่งยังไงใช่ไหม
ถูกแบบว่าจริงๆเราไม่กล้าบอกเราไง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ใช
แต่ว่าก็
่
เออ
ก็แบบว่าเก็บไว้ในใจ
อืม
อืม
นั่นแหละจะต้องวันนี้ต้องมาเปิดเผยแล้วแหละ
อา ใช่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
ค่ะ
<chuckles> อย่างแรกเลยค่ะที่คุณ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเขาสงสัยเหลือเกิน ก็คือจัมป์สูทของคุณผู้หญิงนั่นเอง
จำ
จำ
จัมป์
สูตร
สูตร
สูทก็คือว่าข้างบนกับข้างล่างมันติดกันไงสังเกต
อ๋
อ๋
ไหม อา เป็นชุดที่
อ
อ
แบบคล้าย ๆ ชุดหมี อะไรแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อา เขาบอกว่าผู้หญิงหลายคนใส่ก็น่ารักนะ
ค่ะ
จีใส่จีก็ชอบนะ
อืม
แบบว่าเหมือนชอบผู้หญิงที่แบบว่า
ค่ะ
เป็นเอี้ยม
ใส่
ทำเม็ด
ใช
คล้าย ๆเอี๊ยมไหม?
ไอ้
่
ทำมัดทำแมงทำมัด
อา เดี๋ยวนี้มันมีแบบ
อืม
ทำแมง
ที่ออกมาแล้วแบบใส่แล้วเหมือนจะดูแบบไฮโซนิดหนึ่งอะ เป็นผู้ดี เป็นเกาะอกแล้วก็เป็นกางเกง
อ่า
ก็อะไรก็ว่า
อ๋
อ๋
ไปใช่ไหม
อ
อ
อา แต่คุณผู้ชายเขาแอบสงสัยค่ะว่าคุณผู้หญิงที่แต่งตัวแบบเนี้ยเข้าห้องน้ำกันยังไง อา
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ลำบากขนาดไหน แล้วคุณจะใส่ทำไม
นึกนึกออก
ค่ะ
นึกออกนึกออกบางทีเราก็ลำบากนะ
เออ ใช่
ลำบากค่ะลำบาก
อืม
เวลาแบบว่าเข้าห้องน้ำเนี่
อืม
ต้องถอดหมดเลย
ยต้องแบบถอดอืม
มันต้องแบบลงไปหมดเลย
ใช่ เออเขาก็เลย
ถูก
อืม
สงสัยว่าคุณจะสร้างความลำบากให้กับตัวเองทำไม อันนี้คือคำพูดของคุณ
อืม
อืม
ผู้ชาย แล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
คือไอ้ชุดเนี่ยนะคะ คุณผู้หญิงอาจจะคิดว่าเนี่ยมันน่ารัก แต่ว่ามันทำลายส่วนเว้าส่วนโค้งของคุณไป
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชายเขาไม่ชอบ
อ๋
อ๋อ
เออ เขาบอกว่าบางทีสะโพกมันก็ควรจะเป็นสะโพก
อ
ขามันก็ควรจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นขา แต่เนี่ยมันแบบ
ค่ะ
<tsk> มันเป็นหมีไปหมดเลยอะ มันแบบเป็นทรงเดียวกันไปหมดเลย
คือแบบว่า เป็นทรงตรงตรง
อา
ค่ะ
ไม่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าโอ้โหหุ่นดีนะ
ค่ะ
แถมเดี๋ยว
อา
อะไรเงี้ย
นี้ขายาวอีก ปิดหมด
ถูก
ใช
ฉันมองไม่เห็นเออ
่ <chuckles> ค่ะ
ไอ้เหตุผลความลำบากนี่คงเป็นข้ออ้างค่ะพี่
ใช่ถูกต้อง
ใช่จริง ๆไม่ยังอยากเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งอยู่ใช่ไหม
เออนั่นแหละ <chuckles>
เออ
อา ค่ะ ต่อมาก็คือรองเท้าบูต แฟชั่นต่อมา
ค่ะ
ค่ะ
อา
อา คุณผู้ชายเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเวลาที่เสียงรองเท้าบูตมันโดนกับพื้นมันดัง
ทำไมอ่ะ
อะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันไม่น่าฟังเท่ากับเสียงแบบแก๊ก
อ๋อ
ๆ ๆ เหมือนของรองเท้าส้นสูง
เหมือนรองเท้าส้นสูง
อืม
ใช่
แหมแล้วไม่คิดบ้างว่าเดินรองเท้าส้น
อา <chuckles>
ฉันเดินลำบากนะ
สูงเนี่ยเดินลำบาก
ฉันลำบากนะใช่ไหม
<chuckles>
ใช่
อา แต่เขาบอกว่า เอ่อ คุณผู้ชายเนี่ยเขาสังเกตว่าเหมือนฤดูบ้านเรา หรือว่าสภาพอากาศบ้านเรามันไม่สมควรจะใส่รองเท้าบูตไหมครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
อาเขาถามมาแบบนี้
อื ม
อา แล้วก็บางทีเนี่ยมันร้อนเกินไปที่คุณจะแบบให้เท้าคุณไปอัดแบบอยู่ในสภาพของรองเท้าบูต เขาบอกว่า
อ๋อ
อืม
บางทีเนี่ยผู้ชายแบบเขาอะก็ชอบผู้หญิงที่ใส่รองเท้าแตะ รองเท้าแบบว่าสบาย ๆ ก็ได้ แบบว่า
ค่ะ
อืม
เขา คือง่าย ๆ คือเขาบอกว่าอย่าเยอะเกินไป อา อันนี้คือคำ
ใช่
อืม
พูดของคุณผู้ชาย
เออแต่ว่า
ค่ะ
อืม
บางครั้งเนี่ยเราสังเกตไหม
ค่ะ
ผู้หญิงอ่ะหรือผู้ชายบางทีแต่งตัวดีดีแต่
อืม
อืม
ค่ะ
บางทีอ่ะมาเดินเล่นอย่างเงี้ยลากรองเท้าแตะก็เข้าใจอยากรีอยาก
ใช่ๆ
relax แต่ว่าบางทีแบบ
ค่ะ
อืมมันเข้าอ่ะไม่เข้า
ค่ะ
อืม
อ่ะ
อืม <chuckles>
คือแบบว่าอาจจะอยาก relax แต่ว่าเออใส่เป็นรองเท้าแบบว่าสวมๆเตี้ยๆจะน่ารักกว่าไหมอย่างเงี้ย
ใช่ จะบอกว่าจีเป็นคนหลีกเลี่ยงรองเท้าหูหนีบอะพี่พี่จุ๊บแจงพี่นุเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเราพลาดใส่แล้วไปเดินที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
สมมติว่าเราใส่ออกนอกบ้านแต่เราไม่ตั้งใจที่จะไปที่ไหนแล้ว
ค่ะ
ถ
บังเอิญต้องไปอย่างเงี้ยมันจะดูน่าเกลียดทันทีเลยนะแบบ
ูก ค่ะ
โอ้เคย
ใส่เท้า
ใช่
เคย
หนีบอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆ
อย่างหนูว่าเป็นบ่อยแล้วหนู
อืม
อืม
ไม่แคร์สื่ออะ
ค่ะ
เพราะหนูไม่ชอบใส่รองเท้าคัชชู
อ๋อ
อืม
จะแตะตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่าบางทีแล้วแตะก็ต้องเลือกแตะที่แบบว่าโอเคใส่ได้กับทุกชุดหน่อย
อืม ใช่ใช่
หนูเชื่อว่าต้องมีคนมามองหนูแบบนั้นบ้างแน่นอน
อา จะบอกว่าถ้าแบบถ้าเป็นส้นเตี้ยถ้าคุณผู้หญิงอยากสบายๆเป็นส้นเตี้ยก็เป็นหุ้มส้นแบบที่มันเตี้ยๆไม่มีส้นก็ได้จะปลอดภัยกว่านะคะ
ค่ะ อื ม ใช่ค่ะ
ค่ะ
save ตัวเองนะคะค่ะ
อ่ะ ค่ะต่อมาแฟชั่นต่อมาค่ะก็คือ headband อ่า
ค่ะ
แบบว่านิยมกันช่วงนะคาดผมเป็น
Headband
คาดผม
อ๋อ
ดอกไม้เป็นโบฮีเมียมอะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้
แฟชั่นเข้ามาจากคุณชมพู่
ค่ะ
ใช
อารยานี่แหละ
่เออ
ดอกผีเสื้ออะไรไม่รู้ยกมาหมด
เอ อ
รู้ไหมว่าคุณผู้ชายเขารู้สึกว่ามันตลกมากว่าทำไมอยู่ดีต้องเอาอะไรมาคาดผม
อืม จะบอกว่านะ
อืม
มีน้องอยู่คนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาเดินเมเจอร์รัชโยธิน
อืม
โอ้โห นกตัวใหญ่ยิ่งกว่าหัวอีกอะ
<laughs>
แล้วก็คือแบบว่า
ค่ะ
เฮ้ย แค่มาเดินแค่นี้ทำไมต้องใส่แบบขนาดนี้คิดว่าไปเดินแฟชั่นวีคหรืออะไร
เออ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าใส่เสื้อกล้ามนะ เสื้อเสื้อกล้ามกางเกงยีนขาสั้น
อา
แต่ว่าใส่ที่คาดผมนกตัวโบ้เลยเกาะอยู่บน
ค่ะ อืม
อืม
ติดแบบติด
หัว
ไม่เข้าไหม
พี่ชมพู่มาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ติดพี่ชมพู่
ค่ะ
อา
นะคะ แต่อันนั้นก็คือพี่ชมพู่เขาไปงานอีเวนต์เขาไปอะไรเขา
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ก็ต้องทำตัวให้แบบว่าเด่นในสื่อ
ดูเด่น
อืม
ถ่ายลงถ่ายรูปมาคนจะ
อืม
ค่ะ
ได้แบบไอ้นี้ อันนี้เขาเรียกแฟชั่นนะต้องถูกกาลเทศะด้วย
<chuckles> นี่จะบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเขานิยมเป็นดอกไม้สังเกตไหมที่
เนาะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คาดหน้าผากอะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราเดินไปไหนจะเห็นว่าโอ้โฮดอกไม้แบบ
อืม
เต็มไปหมด
เหมือนอยู่ในสวนอะไรงี้
เต็มไปหมด
มีคุณอันนี้คุณผู้ชายแบบใกล้ตัวเลยค่ะเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานแบบสมัยก่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเขาแบบว่าเขามานั่งอยู่ข้างๆเราเขาบอกว่าจี
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่ามันตลกว่ะผู้หญิงพวกนี้มันขอโทษนะคะเขาบอกผู้หญิงพวกนี้เป็นบ้าอะไรกันเขาใช้คำนี้เลยนะเออเขา
เออ เออ
จริงๆผู้ชายบางทีก็จะคิดอย่าง
บอกว่า ใช่
ใช
นี้อืมเย่อะอะ
เขาบอกว่าแบบ มันมันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่ว่ามันเยอะเกิน
เยอะไป
เออ
ไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
นั่นแหละ <chuckles>
มันคงจะตลกตรงที่แบบว่ามันเป็นช่วงแฟชั่นกำลังมาไง
อืม
ค่ะ
แล้วพอเราหันไปแล้วแบบคนนี้ก็ขาดคนนี้ก็ขาดอะไรแบบนี้
แล้วมันเยอะ ทุกคนนี้กระดอกคนนั้นกระดอก
ใช่
เอ
<chuckles>
อ
มันเป็นแบบว่าเยอะไปหมด
ใช่
ค่ะ
นะคะ
อาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีแบบว่าข้อแก้ตัวมาให้คุณผู้หญิงค่ะเขา
อืม
ค่ะ
บอกว่า
อืม
จริงๆธรรมชาติของคุณผู้ชายเนี่ยเขาคงเขาไม่ชอบที่จะเอาอะไรมาใส่บนศีรษะอยู่แล้ว
อืม
อืม
อืมทีนี้ก็คือยกประโยชน์ให้คุณผู้หญิงไปว่าผู้หญิงอะมันต้องมี accessory เยอะหน่อยต้อง
ใช
อื่
นู่นนี่นั่นเยอะหน่อยก็แบบให้คุณผู้ชายเข้าใจสักนิดหนึ่งแล้ว
ม
ค่ะ
กันอานะคะ
เข้าใจไม่เข้าใจไม่สนนะคะผู้หญิงก็ใส่เหมือนเดิม
ใช่ก็ใส่อยู่ดี
ถูก ทำไมฉันจะใส่ทำไมทำไม
<chuckles> เออ
ไม่อยากเดินด้วยก็ไม่ต้องเดินสิ
เออ
อืม
นี่เขามี
อายใช่ไหมกลายเป็นทะเลาะกันอีกอายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปเดินอีกข้างหนึ่งจะได้ไม่เห็นดอก <chuckles>
ถูก
<chuckles> อาแฟชั่นต่อมาค่ะอันนี้เป็นกางเกงฮาเลมอืมกางเกงฮาเลมหลายๆคนสงสัยเป็นยังไงนี่พี่สาว
ค่ะ อืม เกงฮาเร็ม
กางเกงแบบนี้
เรา ใช
อ๋อแบบนี้
คือเป็นแบ่บว่าทรงทรง
อินเตอร์เดีย
ทรงเหมือนทรงแมว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฮาเลมคือแบบว่า
ทรงแมว
อืม
ข้าง
ทรง
ข้างล่างรีบแล้วก็
อลาดิน
ค่ะ
ข้างบนเนี้ยแบบพองๆนะคะ
อา
อืม
อันนี้คล้ายๆกับความคิดเห็นของคุณผู้ชายคล้ายๆกับชุดสูทเมื่อสักครู่ค่ะเพราะเขา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ลงความเห็นตรงกันเลยว่ามันทำให้สัดส่วนที่สวยงามของคุณผู้หญิงเนี่ยหายไป
อื
อ๋
ม
อืมแล้วก็
อ
แอบเหน็บแนมมาสักนิดนึงเขาบอกว่าผู้หญิงที่ใส่กางเกงแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคุณปกปิดไว้
ว่า
อ๋อปิด
เออ
อืม
ปกปิดว่าอืม
แสดงว่าหุ่นไม่สวยใช่ไหมแบบไม่มีสะโพกใช่ไหมขาใหญ่ใช่ไหมอะไรแบบนี้
อ๋อขามันทนขาใหญ่ไม่มีสะโพกอ
เออ
เออ
า
ใช่ช่วงนี้อ้วนก็เลยต้องใส่อ่ะทำไมเหรอ
<chuckles> ใช
<chuckles> ทำไมเหรอ?
่
เออ
เออคิดแทนเราไงว่าแบบหุ่นไม่สวยแน่เลยถึงต้องใส่กางเกงแบบนี้อะไร
ค่ะ
อืม
แบบนี้ดูสิแอบเหน็บเรานะ
ค่ะ
นะ
ค่ะอ่ะต่อมาคือกางเกงเลกกิ้งค่ะ
ค่ะ
อ่าเลก
อ่า
Leggings
กิ้ง
ผู้หญิงนิยมนะเขาบอกว่า
นิยมมาก
คือคุณผู้ชายเขาไม่ได้อันเนี้ยเขาก็ชอบค่ะแต่เขาไม่ได้พูดสำหรับว่าสาวๆที่หุ่นดีเขาพูดไปถึงสาวๆ
ค่ะ อืม
อ๋อ
ที่เจ้าเนื้อสักนิดนึงเขาบอกว่ารับไม่ได้จริงๆถ้าคุณจะใส่เลกกิ้งแน่นเปรี้ยเหลือเกินแล้วแบบว่ามันทำให้
ค่ะ เออจริง
อืม
เป็นแบบ มันเป็นชั้นๆเป็นก้อนๆขึ้นมา
ค่ะค่ะค่ะ
ๆ
อย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าก็อย่าเลยเก็บไว้ให้แบบว่าหุ่นคนหุ่นเพียวๆใส่ดีกว่าเออ
อืม
อ๋อ
จริง ๆ คนหุ่นไม่ค่อยดีก็ใส่ได้ แต่ว่าต้องใส่เสื้อตัวยาวปิด
ค่ะ
ถูก
เพราะก็เคยเจอ
ค่ะ เคยเจอใช่
ใช่ใช่
แล้วไม่ใช่สีดำด้วยค่ะ Leggings <chuckles>
สี
<laughs>
Leggings สีเทา
สันเลยฮะ เออ
เออเดี๋ยวนี้มีสีชมพูสีเขียว
<chuckles> แล้วเห็นชัดมากใช่
แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะคนอ้วนนะแฟชั่นเสื้อผ้าคนอ้วนนะ
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ สวยนะพี่
สวยนะคะ
สวย
จุ๊บแจง
อืม
สมมุติว่าแบบของเสื้อผ้าคนผอมมีอะไรนะคะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
แป๊บเดียว
<chuckles> มามา
เดี๋ยวเสื้อผ้าคนอ้วนก็จะมี
เขาจะมี
ค่
ใช่
เพราะว่า
ะ
ค่ะ
สังเกตจากอะไรป่ะที่ร้านพี่เนี่ยมีของขายนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
เพื่อนก็จะมาดูพี่ปุ้ยพี่
อืม
อืม
ปุ้ย big size พี่ปุ้ยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ปุ้ยนู่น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 แป๊บเดียวอ้าวปุ้ยทำไมที่ร้านมีแล้วล่ะเอาก็ไปดูร้านพี่จุ๊บไงก็เลยแบบไปสั่งตัด
เออ
ไปสั่ง อ๋
โอ้โหแต่
เออ
อ
ว่าเขาก็จะแบบว่ามีเสื้อผ้าแบบว่าให้คนเจ้าเนื้อนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใส่แบบว่าตามแฟชั่น in trend in
ใช่เขาก็
แต่จะบอ
trend
ต้องอยากสวยเหมือนกัน
กว่าถ้าแบบเจ้าเนื้อหรือว่ามีเนื้อมีหนังหน่อยแต่มั่นใจมันก็สวยนะถ้าเรา
ก็สวย
สวยนะหนูว่าสวยใช
มั่นใจอะไรเงี้ยใช่
ใช่ค่ะ
่
บางคนแต่งตัวแล้วแบบว่าเออมันมันเหมาะเจาะแต่
อืม
บางทีดูน่ารัก อ
อืม
พี่หนูแหม่มไงเดี๋ยวนี้แบบ
า
ใช่ค่ะ
แฟชั่นกระแจะจ๋านะแต่แบบก็ดูแบบเขาน่ารักอะดูไม่น่าเกลียดที่จะ
อืม ใช
ดูไม่
่
ใส่อะไรเงี้ยเออ
ใช่จริงๆแล้วนะคะ
ทำตัวให้ดูดีอืมค่ะ
นะคะ อืมอ่ะอันสุดท้ายค่ะสำหรับแฟชั่นที่หนุ่มๆเขาบอกว่าอย่าเลยดีกว่าหรือว่าค่อนข้างจะรับไม่ได้ก็คือแว่นตาขนาดแบบ oversize ของสาวๆ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอ่าใหญ่แบบใหญ่บางคนปิดแบบไม่เห็นคิ้วอ่ะพี่จุ๊บแจ๊ ใหญ่แบบขึ้นมาแบบใช่
ปิดหมดเลย
เฮ้ยของเราเห็นคิ้วหรือเปล่านี่เอามาให้ดูเลยเห็นคิ้วไหม
ใหญ่มาก <laughs> เออ ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ปะ
เห็นเห็นริม ริมคิ้วข้างบ่น
ใช
เล็มคิ้วเห็นไหมจ๊ะ
เออ
ได้อยู่
อ่าเขาบอกว่ามันบดบังความสวยงามของใบหน้าคุณผู้หญิงไป
อ่า ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะผู้ชายเขาชอบที่จะมองดวงตาของคุณผู้หญิง
อืม
อ๋
เขาบอกว่า
อ๋อ
อ
เออไม่
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจอือหื
ใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ค่ะตาของผู้หญิงเนี่ยจะสวยเสมอในความคิดเห็นของคุณผู้ชาย
อ ค่ะ อืม
อ่ายิ่งถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยนะนั่งสบตากันนะดีกว่ามองกรอบแว่นใช่ไหมล่ะ
อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดแล้วตาเจ็บล่ะ
เออ <chuckles>
ไม่สงสารเราบ้างเลยเนาะ
ไม่เขาก็แบบ
แดดแรงเงี้ย
เออ
แอบบอกไว้ไงว่าเลือกให้มันแบบว่าแบบแค่น่ารักน่ารักให้แบบ
เออ
ค่ะ
ว่าสวยๆก็เพราะว่าสาวๆบางคนแบบใหญ่แบบใหญ่มากไงเพราะแบบเป็นแฟชั่น
อืม อืมค่ะ
ใช
ไง
่
เออแล้วก็เหมือนเดิมค่ะแอบเหน็บเรามาบอกว่า มันทำให้เขามองว่าที่คุณต้องใส่ขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนคุณแบบปาร์ตีจนดึกดื่นหรือเปล่า
อ๋อใช
อ๋อ ปิดแพนด้า
่
เออใช่
ตา
อืม
ก็แบบ
คล้ำตาคล้ำ
อา หลาย ๆ คน กลุ่มผู้ชายบางกลุ่มอาจจะมองว่า อาจจะมองไม่ดีเป็นไปได้ว่าแบบว่าเออ
อืม
ผู้หญิงแบบปาร์ตีแน่เลย
อืม
ใส่แว่นดำไม่กล้าเปิดเผยหน้า
ค่ะ
เป็นซุปเปอร์สตาร์จะใส่แว่น
อะไรแบบนี้
อืม
ใช
ออกไปข้างนอก ใช่ไหม
่
แต่จะบอกเลยนะคะที่ฮ่องกงเนี่ย
<chuckles>
เออ
ค่ะ
เขาจะใส่แว่นตากันเนี่ยเฉพาะ
ค่ะ
อ๋อ
ซูเปอร์สตาร์นะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ คนธรรมดาไม่ใส่เหรอ
ใช่คนธรรมดาเขาไม่
คนทั่วไปไม่ใส
จริงเห
ใส่
่
รอ?
จริงๆค่ะตอนแรกเขามีเพื่อนเป็นฮ่องกงเ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พื่อนก็จะพูดบอกว่าจะมีแค่ซูเปอร์สตาร์เท่านั้นที่ใส่แว่นตาตลอดเวลาแต่
อา
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคนไทยเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งฮ่องกงอะไรก็ใส่แว่นตลอดแต่ว่า
อืม อ้อ
อืม
เพื่อนอ่ะเคยพูดให้ฟังบอกโอ๊ยจริง
ค่ะ
ค่ะ
เหรอแต่ว่าเราอ่ะคือแบบว่าเหมือนกับว่าเวลาไปซื้อของอ่ะนอนน้อยมากถ้า
อืม
ค่ะ
ใช่
เกิดว่าต้องแบบว่าถอดแว่นแล้วก็แบบว่าเดินซื้อของอะไม่ไหวแสงตาเรารับ
อืม
เออ
แสงไม่ได้
ใช่ๆ
จะบอกว่าจีก็ติดนะ จิตติดแว่นตาดำมาก เพราะว่าเวลาออกแดดเงี้ยรู้สึกตาไม่สบาย
ค่ะ
ใช่มันต้องหยีตาอย่างเงี้ยอืม
อะเป็นตาเหมือนแบบอืมเพราะเราใส่คอนแท็กต์ด้วยไงแล้วแบบ
อืม
ค่ะ
เหมือนมันรับแสงได้ไม่เยอะ
ค่ะ
คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แบบว่าต้องใส่แว่นตาดำตลอด
อืม
แล้วก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่ใส่แว่นตาดำอันเล็ก
อืมโอ้ยปิดเยอะ
ก็ใส่อันใหญ่ๆ
ๆใช่ชอบใส่อัน
ๆ
อืม
ใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ
นะเพราะบางทีแสงมันลอดเข้ามา
อาก็เอามาฝากกันไว้แล้วกัน
อืม
เออ ต้องแบบว่าคลุมให้หมด
อืม ใช
คมหมด
่อันไหนถ้าเกิดว่ารู้สึกมันไม่พอดีปรับได้ก็ปรับให้เขาหน่อยแล้วกันคุณ
อืมนะคะ ใช่
ใช
ผู้ชายนะค่ะอาก็ฝากกันไว้
อื่ มนะคะ มันก็ดีกับตัวเราด้วยแหละ
ค่ะ
ใช่
อืมนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ท้ายนี้นะคะ เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยนะคะมาบอกกิจกรรมกันหน่อยดีกว่านะ
อืม
ดี
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ในวันที่สี่นะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ ใครอยากไปร่วมในการตักบาตรนะคะ
อื
เพื่อที่จะเป็นโอกาสดีในวันพ่อนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเดินทางไปที่มณ- มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ซึ่งเขาจะเริ่มตักบาตรนะคะ พระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบห้ารูปตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าค่ะ
โอ
ค่ะ
้ยดีจัง
อืมนะคะไปได้เลย
อืม
เลย
นะคะ แล้วก็ยังเป็นงานนี้นะคะ ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยทำบุญใน ห้า ศาสนาเลยค่ะ
ค่ะ
อา
อันนี้คือตักบาตรของศาสนาพุทธไปแล้วนะคะ ยังมีศาสนาซิกค่ะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ
อืม
ที่เดียวกันค่ะ เขาก็จะมีการสวดตามแบบของศาสนาซิกนะคะ แล้วก็มีที่มีการขอ
ค่ะ
อ่า มีการสวดค่ะ แล้วก็มีการฟ้อนรำนะคะ เป็นของอินเดียด้วย
อืม
อืม
สามารถที่จะไปดูเรื่องเกี่ยวกับของวัฒนธรรมทางศาสนา
โอ
ได้เลย แล้วก็ทำบุญด้วยนะคะเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะ
้ ค่ะ อืม
อืม
คะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะ
ค่ะ
ในวันที่ห้านะคะ ก็จุดเทียนชัย
ค่ะ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
โอ
ค่ะ
อืม นะคะไปถือเทียนกันได้เลยนะ
้ ใช
อ
คะ สว่างไส
่
า
วกันทั่วมณฑลท้องพิธี
ค่ะ
เอ่อ พิธีท้องสนามหลวงแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เยอะมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ไปแบบว่าใช้เส้นทางราชดำเนิน
อืม ใช่ค่ะ
อา
รับรองได้เห็นซุ้มนะคะ
อืม
ค่ะ
การเปิดไฟสวยงาม
ค่ะ
แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์ด้วยเออ
อา ค่ะเออ
อืม ตอนแรกทุกคนก็จะแบบว่าคิดกันว่าอุ๊ยน้ำท่วมแล้ว
นะคะ คงจะไม่มีอะไร
ค่ะ
จะไม่มีอะไรตื่นเต้นคงไม่ได้มี
อืม
อืม
แบบว่าเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยคนน่ะชอบไปขับรถดูไฟนะ
ใช
ใช่ค่ะ
วัน่แม่วันพ่อหรือว่าวันช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
สว่างไสวเลย
ทุกคนก็จะไปไปดูแบบว่าไฟสวยงาม
เด็กน้อยตัวเล็ก ๆ เนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะ เวลา
ชอบ
ค่ะ
เห็นไฟเยอะ ๆ อะฮะ
โดยเฉพาะนั่งรถกระบะเนี่ยชอบมาก
ค่ะ
ไฟต้นมะขาม
เลย
แล้วเวลาลมพัดต้นมะขาม แล้วมันจะระยิบระยับ
ค่ะ
เออใช่
อืมสวยเลย อืม นะคะ
ค่ะอา
ยังไงก็ เดินทางไปแล้วกันนะคะ
ค่
ค่ะ
อืมค่ะสุดท้ายนี้นะคะ
ะ อืม
คำคมอืม
คำคมของเราค่ะนำมาฝากไว้นะคะตอนนี้ยังเกาะติดกระแสของวันพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่นะคะ ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ วันนี้คำคมของเราฝากไว้ที่ว่า พ่อมักจะเปลี่ยนเด็กหญิงตัวน้อยให้กลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ และเมื่อเธอกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว
อืม
พ่อก็จะทำให้เธอกลับเป็นเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่ง
อื
อืม
มก็คือในสายตาของคุณพ่อ
อืมนะ
ใช
เนี่ยยัง
ก็เป็น
่
ไงเราก็ยังเป็นเด็ก
เด็กเสมอใช
เด็กเสมอ
เสมอ
่นะ
อืม
ก็อยากดูแล
คะ
take care ลูก
ใช่ เหมือนที่ประเด็น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เราถามไปแหละให้ย้อน
ใช
ค่ะ
ไปถึงวัยเด็กนะคะ
่
และตอนนี้ค่ะ รายชื่อผู้โชคดี สาม ท่านนะคะ ที่ได้รับ บี เอส ซี Diva Collection นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงรอการติดต่อจากทีมงานนะคะอืม
อ่ะ ค่ะ
ค่ะดีใจด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ เสื้อผ้านะคะ จากร้าน Ego Flower Indie Punk Berry และ I am Pie ค่ะ
ค่ะเครื่องสำอางจาก
ค่ะ
บี เอส ซี แต่งหน้าโดยคุณป้ากบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่จุ๊บแจงมากๆเลย
ค่
ค่ะขอบคุ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ณค่ะน้องโน
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะน้องจี
เดี๋ยววัน
ะ
ค่ะ
จันทร์วันพ่อพบกัน
ใช่ค่ะ
ใช
อีก
พบกัน่อีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ หมดเวลาของเราแล้วนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ค่ะ พบกันใหม่ในวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ทางช่อง เอ็ม วี Bangkok Channel แห่งนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ร้านอาหารมาดามสเต็กเฮาส์